สวัสดีจ้า วันนี้มีแนวทางฮานอยของวันที่สิบเอ็ดมาฝากนะจ๊ะก่อนอื่นเรามาดูของวันที่สิบก่อนเนาะว่าเป็นยังไงบ้างนะจ๊ะเมื่อวานเนาะ เมื่อวานนี้ให้รูดเก้ากับศูนย์นะคะเก้ากับศูนย์ของเรานะคะมาดูตัวรูดก่อนนะ เก้าของเราก็มาที่เฉพาะกิจนะคะศูนย์ของเรามาที่กาชาดเนาะ แล้วก็เก้าของเรามาบนล่างเลยนะนะถ้าใครรูดนะจะได้บนล่างนะคะแล้วก็มาศูนย์ที่ วี ไอ พี นะคะ ก็ให้พิจารณาดูนะคะแต่สองน้อยนี้มันก็สลับกันมานะคะแต่ วี ไอ พี นี่ ไม่ค่อยได้สังเกตเนาะแต่ก็ มาบ้างไม่มาบ้างนะคะทุกคนก็เลยให้ตัวรูดนี่ให้พิจารณาหน่วยพิเศษปกตินะคะ ส่วนตัวเจาะของเรานะคะเก้าหก เก้าเจ็ด เก้าแปดมาที่เก้าเจ็ดตัวที่วงกลมให้แต่มาน้อยเฉพาะกิจนะทุกคน ไม่รู้ใครได้หรือเปล่านะคะ ใครได้บ้างหรือเปล่าก็ไม่รู้นะคะ ให้เก้าเจ็ดนะ ให้เด่นชุดเดียวก็มาที่เฉพาะกิจน้อยแรกเลยนะคะทุกคน เอ่อศูนย์หก ศูนย์เจ็ด ศูนย์แปดไม่มีเนาะ มาที่ตัวกันของเรานะคะตัวกันของเราเก้าห้า กับห้า เอ่อเก้าห้า ศูนย์นะคะ เก้าห้าศูนย์มาที่เก้าห้า ปกติมาที่ปกติ แล้วก็ เขียนไว้ก่อนดูเป็นสถิตินะปกติ ส่วนเก้าสามศูนย์มาไหมไม่มีนะคะเก้าสี่ศูนย์มาที่สี่ศูนย์ มา V นะคะมา V นะคะ อันนี้สี่ศูนย์ ศูนย์สี่มา V I P บนนะคะ อืมอันนี้มา วี ไอ พี บนนะคะ ตัวเจาะของเราก็จะเป็นสองหน่วยนี้สลับกันมานะคะ เพราะว่ามันเป็นเด่นพิเศษไงแต่บางทีมันมาปกติไงค่ะ ก็เลยให้พิจารณาสองหน่วยนี้เนาะ เอาเรามาดูของวันที่สิบเอ็ดดีกว่าว่าเราจะได้คู่ไหนเป็นแนวทางไปดูกันเลยจ้า มาจ้ามาดูของวันที่สิบเอ็ด เดือนสิบเอ็ดนะคะ หกแปดนะ อ่าวันแรงมากเลยนะคะทุกคนวันนี้ พระอาทิตย์สี่สี่ดวงเลยนะคะ อ่าไม่ฮานอยรวมนะคะ วันนี้ให้เด่นรูด ให้เด่นตัวรูดตัวเด่นที่ อ่า แปดและเก้านะคะ วันนี้ให้เด่น แปดหนึ่ง แปดสอง แปดเจ็ด นะ ทุกคน ตัวรองนะคะ เก้าหนึ่ง เก้าสอง เก้าเจ็ดนะ ที่เหลือจะจับเป็นตัวกันนะจ๊ะ อ่า ตัวกันของเราก็มาได้เหมือนกันนะคะทุกคน แปดสามเก้านะ แปด หก เก้านะคะแปดหกหกเก้านะ แล้วก็ แปด แปดเนาะ แปดห้าเก้า นะ อืม สูตรไม่เข้าไม่หลุดนะคะให้ไว้เป็นแนวทางเท่านั้นนะคะ ทางเท่านั้น นะ ใครชอบตัวรูดนะก็คือหลักแปดทั้งหมดเลย นะหลักเก้าทั้งหมดเลยนะตัวรูดตัวเด่นใครชอบ ก็ไปตัวรูดตัวเด่นนะคะอ่าแต่ให้พิจารณานะคะ พิเศษปกติเนาะอ่าส่วนใครชอบตัว เจาะนะคะใครชอบตัวเจาะนะคะก็ไปได้ทั้งห้าหน่วยเลยเฉพาะกิจกาชาดพิเศษปกติ วี ไอ พี นะคะชอบหน่วยไหนก็พิจารณาเอานะคะโดยเฉพาะเฉพาะกิจกาชาดที่ยังไม่มาเนี่ยก็ ความเสี่ยงก็จะน้อยลงแต่ถ้าเฉพาะกิจกาชาดมาแล้วความเสี่ยงก็จะสูงขึ้นนะคะทุกคนฉะนั้นทุกคนพิจารณาให้ดีก่อนนำไปเป็นแนวทางนะคะ ของเราก็จะมาอยู่ที่ พิเศษปกตินะคะก็ ส่วนน้อยก็จะไป วี ไอ พี แต่ว่ามาก็มาบ่อยอยู่นะช่วงนี้มาบ่อยนะคะ วี ไอ พี นะคะก็พิจารณาดูนะคะแต่ขอให้ดูเฉพาะกิจกาชาดก่อนว่ามาหรือยังนะคะค่อยนำแนวทางไปใช้ก็ ความเสี่ยงจะน้อยลงนะคะส่วนตัวกันนะคะก็ตัวกันนี้ก็มีสิทธิ์มาได้เหมือนกันฮะเหมือนวันนี้ที่แม่หมอ ตัวการบ้านเราวันนี้ก็คือก็ยังมาให้สองคู่อยู่นะทุกคนฉะนั้น ตัวกันนี้ถือเป็น เลขสองคู่ก็คือแปดสามสามเก้านะคะรูปเก้ารูปแปด เป็นเลขสองคู่นะคะแปดหกหกเก้าก็มาจับใส่กันแล้วก็แปดห้าห้าเก้ามาจับใส่กันเป็นเลขสองคู่ใครจะตัดเป็น สามตัวเลยก็ได้ไม่สามคู่เลยก็ได้ไม่เป็นไรนะคะตามที่คนชอบเลยนะคะใครจะเลือกตัวรูดตัวเจาะตัวกันนะคะเลือกไปได้เลยตามชอบนะคะไม่จำเป็นต้องทั้งหมดนะคะถ้าใครมีกำลังมากก็ทั้งหมดก็ไม่ว่ากันนะคะ วันนี้คู่เลขที่เด่นมานะคะที่เด่นมาแล้วก็ ที่เด่นมาได้เป็นการ ชอบส่วนตัวนะคะในวันนี้เนาะ คู่เลขที่ชอบเป็นการส่วนตัวนะคะ แล้วก็เด่นมาในวันนี้ มีแปดกับหนึ่งแล้วก็อีกคู่หนึ่ง ก็น่าจะเป็น ก็จะเป็นคู่นี้นะคะ อ่าใครชอบก็ตามใครไม่ชอบก็ผ่านนะจ๊ะวันนี้ก็ ขออวยพรให้ทุกคนฮะเฮงๆปังๆรับโชครับทรัพย์นะคะกันทุกคนนะคะอ่า ได้มาได้น้อยขอได้ตามบุญตามกุศลทุกคนที่ทำมาวันนี้ขอกล่าวคำว่าโชคดีและสวัสดีจ้า